จริตหกอ่านว่าจะหอริตหกคืออุปนิสัยพื้นฐานหรือความประพฤติที่หนักไปทางใดทางหนึ่งของบุคคลหกประเภทตามหลักพระพุทธศาสนาซึ่งการเข้าใจจริตของตนเองจะช่วยให้สามารถเลือกวิธีปฏิบัติธรรมหรือพัฒนาตนเองได้เหมาะสมยิ่งขึ้น จริตทั้งหกประเภทมีดังนี้ หนึ่ง รากจริต รากาคาริต้า ดอกจันลักษณะเด่นเป็นผู้ที่หนักไปในทางความรักสวยรักงาม ชอบของสวยงามมีอารมณ์สุนทรีละเมียดละไมพิถีพิถันยินดีในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสที่น่าพอใจ ดอกจันข้อเสีย หากมากเกินไปจะกลายเป็นคนเจ้าสำราญ ติดในกามคุณหลงไหลได้ง่าย สอง โทสจริต โดซาคาริต้า ดอกจันลักษณะเด่นเป็นผู้ที่หนักไปในทางความโกรธ มักมีอารมณ์หงุดหงิดง่ายใจร้อน ไม่ชอบการรอคอยตัดสินใจเด็ดขาดจริงจังกับกฎระเบียบ ดอกจันข้อเสีย หากควบคุมไม่ได้จะทำให้เป็นคนเจ้าอารมณ์ก้าวร้าว สร้างศัตรูได้ง่าย สาม โมหจริต โมหาคาริต้า ดอกจันลักษณะเด่นเป็นผู้ที่หนักไปในทางความหลงหรือความไม่รู้มักมีอาการเสื่องซึมง่วงเหงาสับสนลังเลไม่แน่ใจเชื่อคนง่ายขาดเหตุผลหรืออาจจะมัวเมาในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ดอกจันข้อเสียทำให้ขาดปัญญาในการตัดสินใจตกเป็นเหยื่อของความงมงายได้ง่าย